Star Scoop อ่ะพี่นัทชอบออกกำลังกายแบบไหนคะ
เอ่อชอบออกกำลังกายแบบไหนชอบวิ่งตีแบดว่ายน้ำแล้วก็เล่นฟิตเนสครับชอบหลายอย่าง
อืมแบ่งเวลาออกกำลังกายกับทำงานยังไงบ้างคะ
แบ่งเวลายังไงอะครับปกติทุกวันนี้จะตื่นเช้ามาออกกำลังกายที่บ้านตัวเองก่อนออกไปทำงานครับอืม
คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีความสำคัญยังไงสำหรับเรา
คิดว่าสำคัญยังไงอะครับจริงๆสำคัญมากนะครับเอ่อสมมุติแบบเราออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนอกจากร่างกายเราจะกระปรี้กระเปร่าแล้วจิตใจมันจะแบบกระปรี้กระเปร่าด้วยแล้วเราเหมือนจะแบบมีพลังมากขึ้นอะเราก็จะคิดอะไรที่มันออกง่ายขึ้นอืมใช่ครับ
ค่ะแล้วชวนแฟนๆมาออกกำลังกายใส่ใจดูแลตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากชวนทุกคนมาใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับเพราะว่าเอ่อเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการทำงานการทำอะไรก็ตามในชีวิตอย่างมาอย่างมีประสิทธิภาพครับอืม